ตรงนี้นะครับ เริ่มแรกเลยเนี่ย เขาใช้คอมเพรสเซอร์ที่เป็นลูกสูบนะครับ ที่เป็นแบบ slow speed นะ เป็นความเร็วต่ำ แล้วก็ใช้ expander หรือ turbine เนี่ยที่เป็นความเร็วต่ำเหมือนกันนะครับ ก็ปรากฏว่าประสิทธิภาพก็แย่นะครับ แล้วความ น่าเชื่อถือความไว้ใจได้หรือความน่าเชื่อถือ ของระบบเนี่ยของเครื่องจักรตรงนั้นน่ะ คือ reliability เนี่ยมันหมายถึงว่าเครื่องจักรเราเนี่ยมัน ทำงานแบบสม่ำเสมอไหมให้งานให้ประสิทธิภาพที่ สม่ำเสมอดีไหมนะครับ เสียยากอะไรแบบนี้นะครับ นี้เขาก็บอกว่า reliability มันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เขาบอกว่ามันเป็นปัจจัยหลักเลย นะครับ ที่ ไอ้วัฏจักรอากาศแบบนี้เนี่ยถูกเปลี่ยนหรือถูกแทนที่เนี่ยโดยวัฏจักรอัดไอนะครับ อย่างไรก็ตามครับ พอเราเปลี่ยนจากคอมเพรสเซอร์ลูกสูบเนี่ย มาเป็นแบบโรตารี่แล้วนะครับ อย่างเช่น ตัว turbocharger ในรถยนต์เนี่ย ก็ปรากฏว่าการเอา rotary compressor rotary expander มาใช้เนี่ย ก็เพิ่ม ประสิทธิภาพ isentropic นะครับ แล้วก็ reliability ของ วัฏจักรอากาศอันนี้เป็นอย่างมากนะครับ ความก้าวหน้าในเทคโนโลยีของ turbine เนี่ย ร่วมกับ การพัฒนา แบริ่งนะครับ แล้วก็ส่วนประกอบที่เป็นเซรามิกนะครับ ก็ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพของวัฏจักรเนี่ยขึ้นไปอีกนะครับ เนาะ ก็แปลว่าวัสดุที่ใช้ในส่วนประกอบเนี่ยมันก็ ทนทานขึ้นนะครับ แล้วก็ประสิทธิภาพมากขึ้นก็เลย ยกระดับประสิทธิภาพของ Air Cycle ได้ดีแล้วก็ใช้ประโยชน์ได้ดีขึ้นมากแล้วนะครับ